สวัสดีครับ สวัสดีวันที่สองมกราคมสองห้าหกเก้าปีใหม่มื้อที่สอง ที่สำนักทะเบียนผู้คนล้นหลามครับ เปิดบริการเทศกาล ไม่หยุดเทศกาลนะครับ ทางงานบัตรแล้วก็ งานทะเบียน ทะเบียนราษฎร์นะครับ
ของพ่อกับยายเขาด้วยจ้ะ ไอ้พ่อนี่ล่ะ
ครับ
จ้ะแล้ว
ให้เจ้าบ้านเพิ่นมายื่นนะครับมาบ่
แล้วอยู่นี่ล่ะบัดนี้เพิ่นย้ายไปหาตัวอยู่นนทบุรี
ครับครับครับ
สิไปใส่บัตรทอง
ครับ เจ้าบ้านมาเนาะ ครับ
ก็เลยเพิ่นก็เลยอยากย้ายกลับคืนมาเพราะว่า จังเงินผู้เฒ่านี่เพิ่น
นี่นี่ครับ
เงินผู้เฒ่านี่เราต้องไปถาม
เอาเอกสาร ไปนำทหารเพิ่นมาไว้ก็จังมอบ มอบหมายมอบอำนาจนะครับ นี่งานบัตร พี่น้องมาติดต่อเรื่อยๆนะครับ ก็เปิดทำการพุ่นแล้วครับเสาร์อาทิตย์อีกครับ ที่หยุดเทศกาลนี่ก็ยาวเลยครับ แต่วันธรรมดาช่วงทั่วไปวันทั่วไปก็หยุดเสาร์อาทิตย์อยู่นะครับ หยุดเสาร์อาทิตย์หยุดวันวันนักขัตฤกษ์แต่ถ้าเป็นเทศกาลปีใหม่สง สงกรานต์เปิดบริการครับ ใช่ละ โอ้นี่บ่อาหารเที่ยง กินข้าวเที่ยงกับนี่แหละครับอืม ปิ้งปลาดุก ส้มตำ ว่านี่ ก็ รถ พี่เข็มมาเรียนอยู่แถวบ้านครับอยู่คลองชัย ได้ไปเรียนน้ำเพิ่นอยู่ ส่วนพรุ่งนี้นะครับวันที่สามก็ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงมาเรียนที่อำเภอหนองกรุงศรีครับ กาฬสินธุ์
ตามบัญชีธนาคารต่อทางบ่ อ่าบ่แง่หูเด้อจ้ะ
ผมว่าขนาดว่าเงี้ยหู
หน้าบัญชี หมายเลข จ้ะไปสิบอกได้จั่งใดก็ต้องมันต้องมีบัตร
เอกสาร
มันนี่นะจะไปใส่นะ ไปหาดูก่อน คันนั้น
แม่มานำกันบ่ครับ
สิ จ้าจ้ามานำกัน
ยื่นแล้วเนาะ
ยื่นแล้วจ้ายื่นแล้ว เออ
เรื่องข่อย ข่อย
จะไปธนาคารต่อบ่
บ่สิขอถ่ายเอกสารได้บ่จ้า
บ่จะไปเฮ็ดบัตรคนเฒ่านะเงินเงินหายไปสามเดือนน่ะ
ขอถ่ายเอกสาร
พู้น
ได้บ่
ร้านถ่ายอยู่พู้นครับ
โอ้อยู่นี่บ่ถ่ายบ่
บ่ครับ อ๋อ อยู่ข้างหน้าครับ
อืม
น้องเฮ็ดหยังครับ
ใช่บัตรใหม่จ้ะ
บัตรใหม่บัตรเป็นอะไร
บัตรบัตรหาย
บัตรหาย อ๋อ ตามเพิ่นมารับรองบ่ ครับผม ถ่ายให้แล้วรูปเดี๋ยวสิลงให้
ม่วนผู้เดียว อืม ม่วนอยู่ผู้เดียวให้เก่งอยู่ผู้เดียว
เออของ
แม่อยู่บ้านเรานี่บ่รึขึ้นมาแต่กรุงเทพ
ขึ้นมาแต่นนท์จ้ะ
อ๋อ เฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัด
แม่น
มาช่วงเทศกาลเนาะ
แม่นจ้ะ
ใครอยู่ของเราเปิดสำนักงาน เปิดบริการ
พวกลงอบตเราถามว่าคือผู้เจ้าใหญ่นี้ได้ย่ำไหนเขาว่า
น่ะบ่
เออพวกอบตบอกที่รู้ว่าอบต
เพิ่นบ่ได้คะแนน
เออพูดว่าอะไร
ของของเรารู้ข่าวจากไสว่า อั่น ส สำนักงานเราทะเบียนเปิดบริการ
โอ้ปีกายมาเฮ็ดบัตรจ้ะ
อ๋อเคยมาปีกาย น่า
ปีกายมาเฮ็ดบัตร
ว่าช่วงเทศกาลเปิด
แล้วเออแต่
ช่วงช่วง
เบิดมื้อมั้ง
ว่าบ่ได้มาแบบนี้มาแบบมือเปิดทำการ
ครับ อ๋อ มาเปิดทำการ
แล้วนี่เจ้าหน้าที่เพิ่นก็เลยว่ามือหยุดก็มาได้แต่เพราะว่าเฮาให้
อ๋อ
บริการอยู่
ครับ
ก็เลยพากันมา
ครับครับ เอา เราได้ขึ้นมาแล้ว สิกลับมื้อใดบัด
ประมาณวันที่สี่ที่ห้า
บ่ รถมาหลายคักแท้ แต่ผมออกออกจากบ้านนั่นกาฬสินธุ์มานี่
หลาย
แวะปั๊มหนึ่งหั้น ว่าสิซื้อ น้ำกินซื้ออเมซอนกิน คนท่าว่าแม่นอั่นแจกของฟรีแหม ว่าสิ
เรียงคิวกัน
แม่นว่าสิซื้อมาฝากทีมงานนี่แหล้ว เรียงคิวว่ามันแจกของฟรีแหมอยู่ อั่น ปั๊มน้ำมันอยู่อเมซอนแหม เลยได้สิสั่งกะไสนี่ เจ้าหน้าที่เราก็เปิดบริการช่วงเทศกาลนะครับ
โอ้เจ้าของปลูกเอง
เดี๋ยวสิว่ามั่งไว้เนาะเขาสิซื้อเอาเขาสิซื้อเขาได้มั่งหรอกแต่เขาไป
เอ้าเหมียวเอาเอาไว้โต๊ะลุง
ซื้อเงี้ยเขา
นี่ ว่ามันไผมาส่งหลานสาว
บ่แต่ว่าไม่เขาบอกไว้ไม่ได้อย่างเราไม่ไม่ไม่
ตัวใดเหมียว
น้าหลานมาหน่าขึ้นหอดหลานแท้
หลาน หลานพี่ได้นี่หลานจริงๆแม่เพิ่น
อืม ตระกูลนี้มีแต่คนหน้าตาดีๆนะคะ
เอาเอาเออเออยืนยันเอาเอาฝากทาย เดี๋ยวนี่นี่มามากดทายพี่นะพี่จะไปทายกับหลาน
ว่า มาน่าจะส่งมาเหรอคะ
ไม่อันนี้พี่ถ่ายคลิปอยู่
โอเค
เดี๋ยวจับทายนี่ก็ได้ เจ้ากดแตะนี่นะเวลา แค่ ปั๊บอ่าอย่าไปกดปุ่มแดงนั่นสิหยุดตอนนี้บันทึก record อยู่ นี่ มาส่งแล้ว
สวัสดีค่ะ
หนึ่งสองสาม อ่าหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
เท่าไหร่เนี่ย
สามร้อยสี่สิบบาทค่ะ
โอเค เดี๋ยว ลุงสแกน ไล่บ่ได้ใส่ไล่เก่าบ่
บัวจ้าไล่เก่ามันเข้าบ่ได้แม่ลุง
ว่า
อ่าสแกนบ่จ้า
สแกน
เธอเป็นน้องบอกน้องไปว่าเงินสดเออแต่ก็ลืมมาแต่ก็บ่มีเงินสดคือกันนะ
ไผมีเงินสดหรือบ่เนี่ย
อ่า
เจ๊จิบบ่
เออไปถาม
ได้ค่ะ
ไปสิคืนเพิ่น
อ่า
มันสแกนบ่ได้มันบ่บ่ได้แจ้ง
แม่นจ้ะ อัน ก็สิถามแม่ลุงว่าถ้าสมมุติว่าอัน จดทะเบียนสมรสอันต้องใช้คนค้ำบ่ลุงเอ้ยต้องใช้คน
จดทะเบียนสมรสใช้ รับรอง
คนคนรับรองพยาน
พยาน ไม่เขาเรียกว่าพยานสองคน
พยานสองคน
ครับ เมื่อใดจด
มาถามไว้ซื่อๆ
เออแต่จดก็ถ้าจะให้ลุงเป็นพยานให้ก็เป็นหนึ่งก็
โอ้ให้ลุงเป็นก็ได้
อ่าเหมียวจงหามาหนึ่ง
จ้า
ครับ ก็ใช้พยานสองคนนะครับจดทะเบียนทั้งจดทะเบียนสมรสแล้วก็ หย่า หย่ากะสองคนคือกัน
ใช้เวลาโดนบ่จ้ะลุง
บ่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 
โอนให้นะ เอาเครื่องในโอนค่ะ
คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ที่นี้เดี๋ยวครับ เอาใจอันนี้สแกนใจเพิ่นก่อนใจ พอดี สวัสดีครับพ่อพ่อไปไหน อ๋อครับครับครับ เอาได้น้ำเลี้ยง ฝากทีมงานนะครับทีมห้องทะเบียน หัวหน้ากินข้าวไป บ่สั่งแล้วอ่ะคลิปนี้ฝากพี่น้องเอาขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะป๋าขา
โอ
จะตั้ง้ใจทำงานให้ดีให้สมกับเครื่องดื่มเลยค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ